หรอหรอ ออกมาแล้ว ตุ๊ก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 ลูกกระปิดหนึ่งออกไงวะเนี่ย มาใหม่มาใหม่เร็วมาใหม่เร็ว ไปจากนู้นดิไปทางนู้นออกไม่ได้มันออกไม่ได้ จะออกไปยังไงเล่ามันออกไม่ได้ลูกเดี๋ยวหัวติด ไม่ออก ออกไม่ออก ไม่ออกไงออกตรงนี้ก็ได้นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะออกจะออกจะออกแล้วครึ่งตัวละครึ่งตัวโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยออกได้ด้วย โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว กลับไม่ได้ด้วยออกไม่ได้ด้วยเอ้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 ยตูดติดตูดติดตูดอีเดียวอีเดียวอีเดียวตูดจะออกแล้วตูดจะออกติดตูดติดตูดติดตูด เออ ลำบากเนาะ จะออกมาทำไมล่ะลูกแล้วกลับยังไงอ่ะโอ้ช่วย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  ช่วยช่วย อึ๊บ โอ้โห ลูกกระปิดหนึ่งออกมายังไงเนี่ย เก่งเกินไปแล้วล่ะ ฮะเก่งเกินไปแล้ว